ท่านผู้ชมคะดิฉันปลูกป่าค่ะอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่เจอก็คือว่าบ่อที่ขุดไว้ เก็บน้ำไม่อยู่ค่ะเพราะว่าที่ดินเป็นดินร่วนปนทรายนะคะทราบมาว่าที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนสระบุรีเขามีวิธีการยาบ่อด้วยการย่ำขี้นะคะเป็นอย่างไรมาเรียนรู้ที่นี่จะได้เอาไปใช้จริงนะคะมาหาผอ.ก่อนนะคะสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนายผอ.คะ ทำอะไรกันอยู่อะ
กำลังย่ำขี้ครับ
ย่ำขี้ ขอเรียนรู้ด้วยคนสิ
เชิญเลยครับ
ย่ำขี้เนี่ยมันช่วยยาบ่อได้จริงเหรอคะ
จริงครับ
จะทำให้เก็บน้ำอยู่
สามารถเก็บน้ำอยู่ได้นานครับ
ค่ะแล้วมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างคะเนี่ยย่ำขี้เนี่ย
หนึ่ง ขี้วัว สอง ฟาง สาม น้ำหมักชีวภาพ และก็สี่ก็คือดินก้นบ่อครับ
อ๋อคือเราย่ำกันที่บ่อใบนั้นเลย
ครับ ส่วนผสมนี่ก็ส่วนก็จะเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ จะเป็นดินนะครับ สามสิบเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยคอกครับ
ส่วนผสมหลักๆก็จะมีขี้วัวแล้วก็ฟาง
น้ำหมักรสจืด
น้ำหมักรสจืดแล้วก็ดินก้นบ่อแล้วก็มีน้ำ
ครับ
นะคะเอ๊ะขี้วัวนี่ใช้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ย่ำได้ที่แล้วทำยังไงต่อคะ
เราก็ไปฉาบผนังบ่อที่เราขุด
ทำไมการย่ำขี้แบบนี้เนี่ยมันไปยาบ่อแล้วเก็บน้ำอยู่ล่ะคะ
เนื่องจากปุ๋ยคอกกับน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยเมื่อถูกน้ำแล้วปั๊บกระบวนการหมักจะเกิดจุลินทรีย์ที่เข้าไปแทรกในเนื้อของดินทำให้ช่องช่องว่างระหว่างเม็ดดินเนี่ยมันชิดกันมากขึ้น
อ๋อ
แล้วก็มันจะชะลอการซึมของน้ำการรั่วของน้ำทำหลายครั้งครับขึ้นอยู่กับลักษณะดินของแต่ละพื้นที่อย่างเช่นดินทรายอาจจะทำหลายรอบหน่อย
ทำกี่ครั้ง คือทำแบบนี้เนี่ยก็ไปทดแทนการดาดด้วยปูน
ครับผม
คือไม่ต้องใช้ปูนแต่ว่าใช้ หลักการง่ายๆด้วยการย่ำขี้แบบนี้
ครับ
ท่านผู้ชมคะและศูนย์แห่งนี้นะคะเป็นจุดดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลและน้อมนำศาสตร์พระราชานะคะมาฝึกอบรมให้ผู้เข้าอบรมด้วยนะคะ
จุดนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับ
คือพี่ๆเขากำลังเตรียมที่จะปลูกต้นไม้กันนะคะไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างเป็นยังไงคะ
ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็คืออย่างแรกก็คือเป็นไม้สำหรับปลูกเพื่อกินนะครับไม้อย่างที่สองก็คือปลูกเพื่อใช้ในครัวเรือนเป็นไม้ใช้สอยแล้วก็ไม้อย่างที่สามก็คือเป็นไม้เศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนส่วนประโยชน์ตัวที่สี่จะเกิดขึ้นก็คือสร้างความร่มเย็น
อย่างที่หลายคนถามว่าปลูกไม้เศรษฐกิจปลูกป่าแล้วจะกินอะไรนะคะก็จะมีไม้กินกับไม้ใช้สอย
ครับไม้กินนี้ก็อย่างเช่นไม้ผล ไม้ใช้ก็อย่างเช่นไม้ไผ่เอามา
ใช้ระยะสั้น
ใช้ระยะสั้นได้ อย่างที่สามก็คือไม้เศรษฐกิจ ไม้เศรษฐกิจอย่างเช่นไม้พยุง ไม้มะค่าพวกนี้ไม้สักใช้ระยะเวลาในการปลูกยาวสำหรับที่จะสร้างรายได้
เขาอายุยาว
ตรงนี้ก็คือฝายชะลอน้ำ
ส่วนของโคกหนองนาโมเดลเนี่ยที่ศูนย์นี้ทำอะไรบ้างคะ
ศูนย์ของเราก็จะมีหลุมขนมครกใหญ่ๆอยู่สองหลุมก็คือหลุมแรกก็คืออยู่หน้าตึกหน่วยการตรงนี้จะมีหลุมขนมครกลึกเกือบสี่เมตรสามารถที่จะเก็บน้ำได้ตรงบริเวณรอบข้างก็จะมีการทำคลองไส้ไก่ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างและก็ปลูกป่าห้าระดับที่บริเวณแห่งนี้อยู่นอกเขตชลประทานทำนาได้ก็คือเป็นนาที่ใช้น้ำน้อย
เวลาเราปลูกต้นไม้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องห่มฟางด้วยใช่ไหมคะ
การห่มฟางในเพื่อที่จะรักษาความชื้นของผิวดินถ้าดินมีความชื้นอยู่จุลินทรีย์ก็จะสามารถย่อยซากพืชซากสัตว์บนผิวดินได้นะครับ
ท่านผู้ชมคะที่ศูนย์นี้นะคะเขาอบรมเรื่องปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วยเป็นยังไงคะ
ตรงนี้นะครับจะเป็นฐานเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงไส้เดือนเพื่อที่จะเอามูลไส้เดือนไปทำปุ๋ยนะครับ
อืมค่ะ
ไส้เดือนเป็นพันธุ์ เอ เอฟ นะครับจะเลี้ยงอยู่ประมาณสี่สัปดาห์ถึงจะได้มูลไส้เดือน
ประโยชน์ของปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ในปุ๋ยมูลไส้เดือนนี้จะมีธาตุอาหารที่มากที่สุดก็คือธาตุไนโตรเจนซึ่งจะให้ความสำคัญในเรื่องการเจริญเติบโตของใบและก็ลำต้น ฐานนี้เป็นฐานเรียนรู้คนมีไฟครับเพื่อที่จะแสดงการใช้โซลาร์เซลล์ชุดนอนนา
ตอนนี้เนี่ยไฟฟ้าแสงสว่างพัดลมใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วไปทำการเกษตรแล้วไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ก็ใช้ชุดนี้ได้ที่เราติดข้างบนหลังคานี่กี่วัตต์คะ
ครับ สามร้อยสามสิบวัตต์ครับหลักการทำงานก็คือจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดยแผงโซลาร์เซลล์จะแปลงมาตู้ control นะครับแล้วก็ลงมาเก็บที่แบตเตอรี่สามารถที่จะใช้ได้สองหลอดแล้วก็พัดลม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฐานเรียนรู้ ท่านผู้ชมคะและเร็วๆนี้นะคะกรมการพัฒนาชุมชนนะคะจะมีการฝึกอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะทั้ง สิบเอ็ด ศูนย์เนี่ยกว่า สองหมื่นห้าพัน คนค่ะผอ.คะที่ศูนย์นี้เนี่ยฝึกอบรมกี่คนคะ
หนึ่งพันสามร้อยสาม คนครับ
เรามีหลักสูตรฝึกอบรมยังไงบ้าง
หลักสูตรฝึกอบรมจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คืออบรมในห้องนะครับเรื่องทฤษฎีส่วนใหญ่นั้นก็คือเป็นเรื่องของการฝึกปฏิบัติเพื่อเพิ่มทักษะและประสบการณ์ของผู้เข้าฝึกอบรมครับทั้งหมดเราจะมีแปดฐานครับ
หลักสูตรนี้อบรมกี่วันคะ
ห้าวันสี่คืนครับ
โอ้สี่คืนก็ต้องค้างที่นี่สิคะ
ค้างที่นี่ครับหอพักของเราจะมีสองหลังสามารถที่จะพักได้หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนครับ
พร้อม
พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะที่ศูนย์แห่งนี้เนี่ยก็เคยฝึกอบรมผู้นำต้นแบบไปแล้ว
ครับ
แล้วพอจบไปแล้วเนี่ยเขาไปทำอะไรกันบ้างคะ
กลุ่มผู้นำต้นแบบกลุ่มนี้เขาก็จะไปลงมือทำทันทีครับ
งั้นพาไปชมหน่อยสิคะ
ไปเลยครับ ถึงแล้วครับศิษย์เอกของศูนย์ผมผู้ใหญ่ชาย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ไปอบรมที่ศูนย์มานะคะห้าวันสี่คืนได้อะไรบ้างคะ
ครับได้หลายอย่างเลยครับอย่างแรกได้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชานะครับได้ความรู้เรื่องโคกหนองนาโมเดล
ค่ะ
เรารู้หลักกสิกรรมธรรมชาติได้การเอามือสามัคคีนะครับได้วิชาหาอยู่หากิน
พอเรียนเสร็จแล้วเนี่ยวิธีคิดในการทำเกษตรเราเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนครับจากเดิมผมทำเกษตรเชิงเดี่ยวพอได้ไปอบรมที่ศูนย์กลับมาก็เปลี่ยนความคิดนะครับแล้วก็ใช้หลักกสิกรรมธรรมชาตินะครับมาปรับพื้นที่ในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักโคกหนองนาโมเดล
จากเกษตรเชิงเดี่ยวตามกระแส
ครับ
มาเป็นเกษตรผสมผสาน
ใช่ครับ
แล้วเราเริ่มปรับอะไรบ้าง
ก็เบื้องแรกเลยครับเราปรับปรับเปลี่ยนความคิดเราก่อนกลับมาจากอบรมก็ทำทันทีเลยนะครับเพราะเราเชื่อนะครับเชื่อแล้วศรัทธาในศาสตร์ของพระราชาว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาและวิกฤตได้ในขณะนี้นะครับเราก็ได้เริ่มนะครับเริ่มทำขุดของไส้ไก่ก่อนนะครับที่โคกหนองนานี้ปลูกไม้ห้าระดับนะครับปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับตามหลักกสิกรรมธรรมชาตินะครับ
ค่ะ ที่บอกมาทั้งหมดนี่คือได้มาจากที่ศูนย์นี้ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับจากที่ศูนย์ครับ
แล้วการทำเกษตรผสมผสานแบบนี้เนี่ยมันแตกต่างแล้วมันดีกว่าเกษตรเชิงเดี่ยวยังไงคะ
ครับการทำผสมผสานเนี่ยเราจะมีรายได้หลายๆทางต่างกับเกษตรเชิงเดี่ยว
ค่ะ
เกษตรเชิงเดี่ยวอย่างเช่นทำนาเนี่ยปีได้ครั้งเดียวเองหรือหรือเก็บผลผลิตได้ครั้งเดียวทำมันทำปะหลังก็เก็บได้ครั้งเดียว
ค่ะ
ถ้าราคาถูกก็ขาดทุนเลยแต่ถ้าเราทำเกษตรผสมผสานเนี่ยอย่างหน้านี้อาจจะมะนาวแพงเราได้มะนาวนะครับหน้านี้ผักหรือเราเลี้ยงปลาเราได้ปลา
ไปเลย
นะครับมันจะเกื้อกูลกันได้ทั้งปีนะครับ ก่อรายได้ได้ทุกวัน
คือมีรายได้ที่หลากหลาย
ใช่ครับผลผลิตออกมาแล้วก็แบ่งปันให้กับชาวบ้านนะครับให้กับโรงเรียนตรงไหนมีกิจกรรมแล้วก็เอาไปช่วยเหลือ
เห็นว่าทุกวันนี้นี่เป็นครูพาทำด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะ
ก็เวลาไปเอามื้อที่ไหนครับเราก็จะเป็นจิตอาสาในการครูพาทำเพราะเราได้ปฏิบัติในแปลงเราแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มันเกิดผลสำลิดกับเราเองสามารถพูดคุยได้เต็มปาก
ค่ะ
นะครับว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็สามารถถ่ายทอดได้
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือหนึ่งใน หนึ่งพันห้าร้อย ผู้นำต้นแบบนะคะที่สร้างโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะคะแล้วก็ออกมาขยายผลมีเครือข่ายพี่ๆนะคะในชุมชนที่ร่วมกันทำกสิกรรมธรรมชาติด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณที่ได้พูดคุยกันนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์แล้วค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ